เล่นกับนายสนุกจริงๆ ไปกระจอกเอ้ย รับนี่ไปซะ ไว้เจอกันใหม่นะฮ่า เฮ้ยอย่า อยู่ทางนี้ย่าเข้าไปละเฮ้ยย่าเฮ้ยย่า
เยี่ย เฮ้ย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 
ย่า
เอาไปเด็กซะ ฮึบเหอ เอาแล้วนะ เฮ้ย เอาไปกิน
ดูนี่ ย่าเฮ้ยเอาไปย่า
คาคารอตฉันจะถ่วงเวลาไว้แล้วนายไปรวบรวมพลังซะ
ลุยกันเลย
เยี่ยเข้ามา เยี่ย
เอาละ พลังคลื่นเตาสถาน ฟ้า หายไปซะ ย่า เอ๊ะย่า เฮ้ย ขอโทษนะเบจิต้าที่แย่งซีไปนะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่ไม่ให้โลกโดนจัดการก็พอ